เข้ามาไอ้หนูเข้ามาเข้ามามาแล้วจับทุกให้นี่เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเมียมึงดิ้นเหรอมึงดิ้นเหรอมึงดื้อนี่จับเหวี่ยงให้นี่ดิ้นดิ้นดิ้นยังไม่ยอมเจอท่ายากเข้าไปนี่เรียบร้อยจับทุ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 บแม่กันดิ้นเหรอนี่นี่ทุบให้เหวี่ยงเข้าไปเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาไปไงมึงจับโยนหัวโคกไปด้วย โอ้ยเอาแล้วไงไอชิบหายทางตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่ไปเสือกเอาผึ้งมาเข้าในลิฟต์ไอเวรเอ้ยกูก็กลัวแล้วไงไอชิบหาย ต้องขอโทษด้วยนะครับในความไม่สะดวกพอดีทางอื่นมันใช้ไม่ได้นะครับ เลยต้องเอาขึ้นมาทางลิฟต์ เอ้ยมึงถือดีๆอย่าให้มันร่วงนะ มันร่วงมาแล้วมึงจบข่าวเลยมึงกูไม่ได้ใส่เหี้ยอะไรแต่มึงใส่ได้เต็มชุดเลย เอ้ยมึงอย่าให้มันร่วงมาเอ้ยอย่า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 นั่นไงกูว่าแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงอย่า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 ไม่นะอย่าอย่าไม่ไม่ไม่อย่าอย่ากูกลัวแล้ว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 กูบอกกูกลัวแล้วเฮ้ยกูกลัวแล้วไอ้ชิบหาย